เร็วเร็ว
แม่นะแม่ถ่ายรูปแล้วไป
เอาไปเต้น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 
อ้าวเบรกทิ่มเออไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ช่วย
ไม่ต้องช่วยมันหรอกพี่
ทำไมอ่ะ แค่หมาล้มแค่เนี้ยดูเดี๋ยวไปจับม้าขึ้นมา
เออ
ไปหยิบไม้ขึ้นมา ตีไปเลยดื้อ
อืม
ตีม้าเลยดื้ออืม บอกอย่าพยศนะอย่าหอยอย่าพยศนะ
เออ
อย่าพยศ อ่ะขึ้นรถขึ้นมาขึ้นมา
ไม่กล้าขึ้นเลยเว้ย
นี่อ้าวหันหน้าไปหาเสกโน่น
ยิ้มยิ้มยิ้มชูมือสองนิ้ว
อ้าวมายกล้อยกล้อ
จะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
สาวสาว
เขาจะโชว์รถเขาจะโชว์รถ
สาว
อู้อู้
เจอสาวทำเป็นโอ้โหโอ้
กูละเพลีย
สาวเลยกุลเพลียยกล้อหน่อยลูกยกล้อหน่อยโอเค โอเคโอ้โหยกล้อได้รับแสบ
ทางนี้ทางนี้ หาสาวๆพอแล้วพอแล้ว เออ
มา
เฮ้ย
ยกล้อยกล้อ
พังวันนี้แหละกูว่าพังวันนี้แหละ
ม้ามือหน้าฉีกยกล้อยกล้อ
มันขึ้นได้อยู่มันขึ้นได้อยู่ ทางนี้ทางนี้นี่ ไปทำไมเลี้ยวกลับคืน.